เออเกมชื่อว่าเกมชื่อว่าเป็น Roblox แล้วก็เกมขวดนะ เกมไม่ใช่เกมขวดเออตกปลานั้นนะคือขึ้นได้สิทธิ์นะมัน อ่าโดนได้สิทธิ์นะมัน ก็เกิด นะ พูดจริงไง พูดจริง พูดจริงไง ไอ้เกิร์เล่นไงเราในนี้เล่นกดกูดนะ หาสมบัตินะ เน้นนี่นะแม่เยอะแล้วนะแม่สองสอง ตรงข้างนะตรงนั้น นี่กดกดอยู่นะ กดมันหานี่กดนู่นกดค้างกดมือนะ มันอันนี้ตรงก่อนนะ แล้วเจอบัตรนะมันดูสิ บางบาง กดกดอะไรแล้วมันมัน มันแหลกเงี้ยนะมัน ยากนะมองไม่เห็นมันยากคือมันแหลกมาก เพื่อมาถือตูซับมันมา เตือหานะ มันแหลกมาก นี่คือไม่โกงนะมาโกงกลม แหลกมากนะโอเคได้ครับ ก็ ก็จบบัตรนะอันนี้ก็ของหน้าอะไรมานะดูดู หอมไหมยัง หอมไหมยัง ดูสิกด ปุ๊บเท้าแล้วก็หุ้นหินแล้วก็ใส่ ป้ายบอกห้ามนะ แล้วก็กดตรงหา ไม่ขายเลยนะ กดหนึ่งนะกดหนึ่งก็ตรงนั้นนะคุย คุยบอกนั้นนะคือขายเงินแล้วก็ปิด นี่ ขายหมดเลย อ๋อโยเตเดินเข้าไปไปไปตรงไหนได้อะ นี่กดตรงนี้เลย นี่มาว่ามันไปตรงไหนมันหาเหมือนเก็บของเยอะแล้วนะนี่กดเอ่อ สองตรงนั้นนะ นี่ ในของนั้นมันก็มีของดี แมงมุมนะมันจะหายากมากนะ มือสีนะไหน สีแดงหายากก็สีมาอ่อนคือหายากไอเดียวนะมัน ยากเกินนะ แล้วก็ ไม่ตามนากินนะคือตามนากินนี่คือกดอะไรเนี่ย นี่ โอเค คือตามนากินสิ่งนั้นบอกเลยนะว่ากดสิ่งอ่านก่อนนะ แล้วก็แค่นั้นนะ ก็กดไลค์แชร์ดูแล้วก็ กดอ่านฟ้าดูแล้วก็เล่นปืนได้นะอ่านเล่นปืนเลยนะในคุณ ตามดูนะ บ๊ายบายนี่ไม่ชื่อดิบเลยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย